เขาคงเบื่อตัวเฟิงอ่ะเขาเหมือนคุณพ่อ
เราอยากจะเล่นอันนั้นแต่ว่า
ใครใส่ตากาไปอ่ะ
มันยังใส่เปิด
ปากกา นั่นน่ะสิไม่ใช่เรานะ
ไม่ใช่เราด้วย
คุณดีม
หนึ่งในพวกคุณนั่นแหละตากา
อ๋อเรา
ไม่ใช่
คุณดีมใส่ไป
อ๋อ
เรา
เขาชอบด่านเมื่อกี้แน่เลย
อ๋อเออเขาชอบเออว่ะไม่เป็นไรหรอกคุณใส่ด่านไหนก็ได้
อ้าว ไม่ใช่รายการคืออะไรอะเราไม่รู้เรามี
มัน
สีเขียว
เยอะเราก็เลย
คือด่าน
เขียว
เปิดใส่
เมื่อกี้แหละคุณดีมที่คุณ
ขอร้องอ่านบท
มันคือด่าน
ล็อกด่าน
อ้าวเอาออกได้เปล่า
คือจำได้ว่าพวกคุณพูดว่ามันคือด่านเราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเราจะไม่ใส่
เอ้ยด่านนี้มันก็ดีไม่เป็นไร
เอ้ยมันก็ได้อยู่มันสว่างไง
เออมันก็ดีแต่หมายถึงว่า
เออสว่าง
เราอะไม่รู้ว่ามันคือด่านเราเห็นว่าเรามีเยอะมากเราก็เลยต้องใส่มันสักหน่อยวะ
เออ
ชอบมีเยอะ
เท่นะ
รู้เลยนะคะว่าไม่อ่าน <chuckles>
มีเยอะก็เลยใส่โอเคโอเค
โอเค
เราก็มีเยอะ
อุ๊ยด่านเดิมไม่รู้ตัวเลย
ขอร้องเกลียดอะ
คุณดีมชอบเลย
ผีบอกเอ้ยเซอร์ล็อกด่านเหรอเปล่า เซอร์ของเยอะ
อืม มีเยอะ <chuckles> ต้องใช้
เจอผีเข้มด่านนี้ก็เล่นยากนะเอาจริง
เฮ้ยมันมีวัคซีนเป็นตัวนั้นเหรอ
ใช่ค่ะสองตัววัคซีนหรือว่าสเปรย์พริกไทยก็ต้องลองดูดี
โอ้โฮซอมบี้อีกแล้วเหรอ
อันนี้คือหนุ่มคุณเอกเหรอคะหรือคุณนามิ
ๆใช่เรา
ๆหนุ่ม
ใช่
เฮ้ยเจอเราอีกแล้วอ่ะทำไมอ่ะเนเมค่ะ
หนุ่มหล่อ
มีเหรอ รีบปั่นก่อนที่จะโดนแส้มันฟาด มันวิ่งยาวๆ
อื
นี่
ม
แซ่เหรอไม่ใช่เลย
ไอ้ซอมแบ
อ๋อซอมบี้
เฮ้ยมีซอมบี้แถวข้างรูหูเราอ่ะแย่มากเลยอ่ะ
อุ๊ยอยากเอาไปแคะให้เลยอะ
โอ๊ยทำไมต้องทำ <laughs> ทำไมต้องทำคนป่วยอ่ะ
<chuckles> คุณดีมไปจัดการดิ
อุ๊ย
<laughs>
คุณดีมบอกตั้งใจปั่นไฟให้สุดความสามารถไม่ระเบิดสักที
สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะ
อุ๊ยอุ๊ยเสร็จเร็วจังอะ
เอ้ยซอมบี้มาอีกแล้วมาทำมาหาพระ
พลังแห่งคุณดีมอ่ะรู้จักเปล่าคุณพ่อ
พระแสงอะไร บัตรลัดต้องลดบ้าง
อย่าให้ต้องใส่เดดดมมา
ไม้ไปหนึ่ง
กันอุ๊ยมันอยู่ใกล้เรามากเลยอะ
เพได้เพ
อยู่กับเราอยู่กับเรา
แม่เจ้า
เรามาปั่นในปราสาทนะอุ้ยติดเปิด
ตัวนี้ไม่หลอกไฟ แทบจะไม่หลอกไฟเลยหลุดแล้วใช่
อ่า
เดี๋ยวสันหลังเลยของเรามีประมาณ70-80แล้ว
มาจากทางไหนนี่
เฮ้ยมันตึงแตกตรงเราอะแต่เราน่าจะหลุดไปแล้ว
โอเค
ตัวนี้ไม่ค่อยหลอกไฟ
อยู่กับฉัน อยู่กับฉันอยู่กับฉันอยู่กับฉัน
อุ๊ยๆอยู่กับเราชัวร์เลย นั่นไงอยู่ข้างหน้าเราอุ๊ยมันวิ่งไปฝั่งตรงข้ามเราแล้วแฮะมันไม่เห็นเราเหรอถามจริงเลยนะ เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ตัวนี้น่าจะมือใหม่พวกคุณสองคนก็ไปกวักมือได้อะ
ไม่เอาอะ
เหรอ
ฟาดไม่ได้นะ
เอ้ยเขาเป็นมือใหม่เหมือนกัน
เป็นคนขี้ป๊อด
มันฟาดไม่ได้นะมุมนี้ฮัลโหลพ่อหนุ่ม
มันต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะมันต้องเท่าเทียมไปกวักมือได้นะคะ
พ่อหนุ่ม
ขอร้อง
พ่อหนุ่มเล่นไม่ได้นะอย่างนี้
จริง
ไม่เราต้องให้เขาเจออาจารย์เราก่อนถ้าอาจารย์ไม่ไหวเดี๋ยวเราไปช่วย
มา โอเคต่อ
จริงครับสวัสดีครับท่านอาจารย์
ขอร้อง สวัสดีค่ะ
กลัวไม้ด้วยบิ๊กไม้
เฮ้ยเขาไปเจอกับปรมาจารย์เราแล้วอะ
บิ๊กไม้
<laughs>
หยองเลยเด้นายอะ
ด้วยบิ๊กไม้ด้วย
หยอง เดี๋ยวเขาก็จะหา
ไม้ด้วย
อย่า
พวกคุณจนเจออะ
ปั่นไม้เยอะแล้วอ่ะ
เอออย่าให้เจอศิษย์น้อง
เพลงมา
ดีมวอลิสเรานะ
และ
ศิษย์น้อง
<chuckles> ศิษย์น้องหนึ่งวันของเราอะ
แย่ว่ะ
<laughs>
ศิษย์น้องศิษย์ร่วมสำนักแย่อะ
อยู่กับฉันอยู่กับฉัน
ขอร้อง
ทำไมอะ
ฝั่งนู้นซ่อมไปบ้างยังเนาะ
มา
เฮ้ยนายต้องไปหาคุณดีมกับคุณอ้อจะได้เท่าเทียม
โดดไปหนึ่งที
เอ๊ะมันตักตัวเราแล้ว
อืม
อุ้ยอุ้ยโดนฟาดจนได้
นั่นไงเขาวิ่งพาไปหาคุณไง
อ๋อ
โหล ไม้ตรงนี้ไปแล้วโหล
เฮ้ยเสร็จพอดี เออฟาดไปหนึ่งดอก เครื่องเสร็จอะไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยเอาแล้วเจอแล้วคู่ศิษย์สูสีกัน
ยอด
ปั่นไปสองเครื่องแล้วอย่าไปคุย
ให้เราฮิวให้ไหมคะเอ้ยคุณไปฉีดยาก่อนไป
ปั่นก่อนปั่นก่อน สาวดิมอยู่ได้80
ได้ค่ะ
ปีอ่ะ
เออมือใหม่เหมือนกันชิว
เออ
มันยาวละ
เออ
ๆแซ่แล้วเขาเริ่มยาวขึ้นมาละ
มันตีไฟฉายเราทิ้งอ่ะทุกคน น่าเกลียดมากเลยผี
เฮ้ย
เฮ้ยหลุดเหรอคุณดีม
ตัวนี้
ลืมไปตามเก็บ
ค่ะแมงมุมไม่
ไม่หลุด
มานะคะ
ขยับ
ดีค่ะไม่หลุดดีไม่หลุดดี
ไม่หลุดดีโอเค
เนี่ยคงตามติดอยู่
สไตล์เอกน่าจะไปฉายตกแถวนี้
<chuckles> คุณกำลังไล่เก็บของเหรอ
เฮ้ยเราตั้งใจซ่อมเครื่องพวกคุณเท่าไหร่
โอ้เราไม่เห็นมันเลย
เสร็จแล้วฮะเสร็จแล้วค่ะ
เมื่อตอนหลังตอนหลัง
โอเคโอ้แล้วก็ไม่บอกเราตั้งแต่แรกเราได้ไปหาเก็บไฟฉาย
คุณ ต้อง
เฮ้ยมันวิ่งตามเรารัวๆเลยอะตลกว่ะ
น่ะเห็นไหมเราบอกแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวคุณพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
ตลกว่ะ
ตลก
หลุดเลย
<chuckles> มันบูบี้อ่ะ
แย่ว่ะ
ทำไมฮิวเร็วจังเลยอ่ะคุณเอาอะไรมาคุณเอก
ไม่โนวันด้วย เราไม่มีอะไรเลยเราใช้ perk ทั่วไปปกติโง่ๆเลย
เออแหละ
โอ้โห มันเร็วจนเราตกใจเลยอ่ะ
จิตปรุงแต่ง
คุณ
มันไปทางคนเดียวไม่มันไปมั่วมันเหมือนมันจะไปไหนก็ไม่รู้น่ะ
คิดไปเอง มันไปมั่วเดี๋ยวเราขอฉีดซีโนแวคตรง
มันไปมั่ว
มันไปมั่วเลยอะ
นี้ก่อน
ประตูใกล้คุณ
เออมันเหมือน
เหมือนเราไป
ดีมมีไหมอ่ะไม่มีแน่เลยมี
จะกลับมา
เออเขาไม่ได้ดู
ประตู
มันกลับมามัน
ประตูเลย
เชี่ยมันเห็นอ้อว่ะ
กลับมาใจเย็น
<giggles>
เอ้ยคุณอ้อต้องโชว์ skill
ๆมันช้าคุณอ้อเล่นได้มันช้าอยู่
อ่า
ใช่ไหมล่ะเขาเป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกันดูทรงก็เอฟไปเดี๋ยวเขาไปช่วยเปิดประตูให้ทีดิ
โอ้โหสดชื่น อ่า โอเคโอเคโอเค
ว้ายวิ่งมาเจอหน้า
ไปก่อนเลยไปก่อนได้เลยค่ะเรายังได้อีกยาวไกล
เดี๋ยวฉันไปเปิดประตูให้
เออเขานอนอย่างสบายๆตรง
เขาเฝ้าเรา
ถ้าเฝ้าจะทำไงอ่ะเฮ้ย
เขาก็
อุ้ยตีของตก
ช่วยได้ช่วยได้
กระเป๋าอยู่ไหนเนี่ย
คุณวิ่งไปล้มแถวนู้นนะคะไป
วิ่งกลับไปตามกระเป๋าอะ
เออ
เฮ้ยกระเป๋าเราหายอะนั่นไงกระเป๋า
เออ
เอ้ยไม่น่าไปบังให้เลยเสียดาย
เรา
เธอฉันเปิดไม่
กระเป๋า
ขอเก็บกระเป๋าว้าย
ได้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
ซอมบี้
แม่สาวเปรตนี้มันมา
โอเคโอเคเดี๋ยวเปิดแทน เฮ้ยเหมือน
และแย่ตรงไหนแล้วปะเรานึกว่าซอมบี้เป็นเพื่อนวิ่งไปหา
อลิสอลิสไม่ได้
<chuckles>
leader จากสาวดีมาด้วย เอ๊ะไปเอาคุณดีมมาคุณดีมอยู่แถว
เฮ้ย
นู้นอ่ะ เดี๋ยวไปเก็บกระเป๋าฮิวตัวเองว่ะ99ไว้สองประตูละเราไปเก็บกระเป๋าฮิวตัวเอง
สวย
ยอด
แป๊บ
เฮ้ยกระเป๋าที่เราเก็บนี่กระเป๋าเราหรือกระเป๋าคุณนามิวะถ้างั้นอะ
สาว
<chuckles>
งั้นฮิวเรา
เฮ้ยซอมบี้อยู่ตรงนี้นะคะ
เขาอยู่ตรงเรานะเขาอยู่
เฮ้ยไปเถอะค่ะไปเถอะค่ะคุณอ้อ คุณอ้อไป
<giggles>
เรามาฮิวกันตรงนี้ดีกว่า
ได้ค่ะ
กระเป๋าเราอ่ะ
เขาเห็นคุณใน
ไม่ตามมันฟาด
กระเป๋า
เขาเห็น
มันฟาด
คุณสีอะไร
คุณใน
จำไม่ได้เลยค่ะ
เอกไปเอกช่วยสไตเอ้ยเอกช่วยคุณดิมได้ไหม
แป๊บนึงนะ
ไม่ได้ผี
แป๊บนึงค่ะ
เขาตามคุณเอกอยู่
มันเฝ้า
คุณอ้อไปช่วยคุณดิมก่อนเดี๋ยวเราไปหากระเป๋าเราเอง
ผีมันเฝ้าผีมันเฝ้า
ได้ ว่ากระเป๋าเราก็ตกแถวๆนั้นนะ
ไปสม
<chuckles>
สาวอ้อขโมยกระเป๋าเราไปแน่เล
เอาเสร็จแล้ว <laughs>
ยอ้อไม่จริงกระเป๋าคุณไม่ตกแถวนี้เอ้ยไม่ใช่ถูกละ
จริงเหรอ
ไปคุณดิม
ถูกละ <laughs> เราเจอกระเป๋าเราแล้ว
วิ่งตรงไปนู่นเลยไม่ใช่ทางนี้คุณดิม
ขอร้องทางนี้คุณทีมกลับมา
โอเคโอเคกลับ
โอ้
ขวาซ้าย
กลับ
อยู่
มาซ้ายมาเลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายมาด่วน
มันจะวิ่งแซงเราแล้วฮัลโหล
ซ้ายมา
เฮ้ย อย่าให้ killer จับได้อย่า
โอ๊ย
เดี๋ยวเรา
ไปไหน
ให้เรา
บังเองเดี๋ยวเราบัง
อะ
เรามาแล้ว
โอ๊ยคุณทีมซ้ายซ้าย
<chuckles>
เรามาแล้ว
โอ๊ยไปเลย
ตรงไป
บัง
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ทันแล้ว
โอ๊ยแม่เจ้า โอ๊ย
ไปเลยแย่ว่ะ
เขาล้มไปแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ทำทางไม่ได้อะ
วิ่งกันไม่ทันแล้ว
เอก
ไปเลยไปเลยไม่ทันแล้ว
เฮ้ยมี leader กลัวอะไรอ่ะ
เขาเออเดี๋ยว
ต้องบล็อกว่ะ เสาอยู่นั่นน่ะข้างหน้า
อ่ะได้
เอกเอก ตายยากต้องตายยากบล็อก
หลุดไหมเนี่ยสาวหลุดไหมสาวสาวหลุดไหม
อุ้ยไม่โดนไม่ว้ายว้ายซอมบี้
มันถึง มันถึงคุก
โอ้โห
ไม่
ไกลเกิน
ว้ายซอมบี้
ไม่เป็นไรค่ะต่อเลย ออกไปเลยค่ะ อ้าวใครอะใครลบอะ
อุ้ยแล้วใครล้มอ่ะคุณนา
ซอมบี้มัน
โอ้โดน
มิ
จก
ซอมบี้
คุณนามิ
เราอ่ะ
ได้เดี๋ยวเราไปสอยคุณนามิ
เฮ้ย
ช้อนเลยได้ปะวะ
เนี่ย เอกก็มาเนี่ย
มาดี
เออมาเด้ แล้วคุณไปล้มได้ยังไงเนี่ย
โดนซอมบี้ตก
<chuckles>
ซอมบี้เขากระชากเราอ่ะดึงเลยดึงเลยดึงเลย เจอคุณอ้อเออดึงเลยดึงเลย
ว้าย เออ
ไป
ได้ไหมคะ
เออได้ค่ะไปแล้ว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 
โอเค
แต่นาฬิกาหมดก็จบแน่เลย
อ๋อเราเปิดเกมมาอย่างสวยงามมาก
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
เฮ้ย
เฮ้ยคุณนามิ
ใครเปิดประตูให้ทีสิคะใครไปก่อนเปิดประตูให้ที
อยู่ไหนอ่ะอ้อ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 ไม่ทันอะอยู่ด้วยกันเลย
ไม่ทันแน่เรา เฮ้ยเอกเอกเอกมันไปหาเอกนะตายยากตายยาก
อุ้ย
สวยเอาแล้วกูอ่ะ
นี่ไง
คุณนามิอะแล้วคุณนามิอะ
กูออกไง <laughs> เดี๋ยวอุ้ย
เฮ้ยเรายังไม่เจ็บเฮ้ยเราได้เราได้เราได้คุณนามิคุณนามิ มันอยู่
<chuckles>
ได้
เห็นใช่ไหมเนี่ยเห็นใช่ไหมเนี่ยเออไปเร็วเร็วเร็ว <chuckles>
เดี๋ยวเราไปเราเห็นละ เราไม่ทันไม่ทันคุณอ้อไม่ทันไม่ทันออกไม่ทัน
ออกได้ใช่ไหม
โอ๊ย คุณเอกคุณเอกเดี๋ยวเรายิ้วให้
งั้นเดี๋ยวเรา regroup กันก่อน
ไม่ทัน
อ่า
<laughs> ต้องมาบังเจ้าต้อง
อุ้ยมันกลับมามันกลับมาโอ๊ย <chuckles> คาน
ไปเอกออกไปเอกออกไปเอกออก
คาน คานคานตายโอเค
เออไปเอกออกคานคาน
คานออกมา คานออกมาคานออกมา
คาน คาน
คาน
ไม
โอ๊ย
่
ออกได้ออกไปเลย
<chuckles>
คานแล้วแหละ
หลุดหลุดหลุด
โอ๊ย หลุดไหม
หลุดไหมเอก
อีกนิดนึงอีกโอ๊ย
ไม่หลุดหรอก
เฮ้ยเขาช่วยทีหนึ่งนะเว้ย
ทันทัน ทัน ทันโอ๊ย
โถเอ้ยแย่มาก
คือฟังคุณอ้อเลยให้คุณอ้อคานออกอ่ะเมื่อกี้
<laughs>
ได้ โห